Angel Channel ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ๆของแก้มพีชค่ะ
เอาอะไรเซเวลไหม กุญแจอยู่ไหนวะ อยู่กับพี่จุ๋มเหรอ สัญญาณอาจจะหายไปแป๊บหนึ่ง ยำยาย เห่าพื้ อย่าตะกุยนะ เก่งมาก จัง นี่โอป้า จังค่ะ ยายอย่าตรงนี้มันเหม็นเยี่ยวไอ้จังโอป้า โอป้านั่นไงโอป้าเดี๋ยวให้ดูโอป้า เดี๋ยวค่อยเอากรงใหม่ให้โอป้า เห็นโอป้าปะ เพราะว่าเอามาจากบ้าน โอป้า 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 พี่จุ๋มกุญแจอะ
อะไร
กุญแจรถ
เจอรถเหรอ
เออ
เนี่ยค่อยยืนนี่ก่อน
ยาย ลำไย อย่าเข้าไปยายค่ะไป ลำไย มา เสียงฉันดังเหมือนกันเนี่ย ลำไยมานี่ ไปอาบน้ำ นี่ยาย
ไป
มาหนูขี่ อ๋ออันนี้เหรอ
รถกอล์ฟใช่ไหม
เออแล้วนี้คืออะไรอ่ะ
รีโมทเป็นไง
มีด้วยเหรอ
ล็อกนะ
หอ ลำไยอยากได้ซิ่งหรือไม่ซิ่ง
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องซิ่งมาก เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย มือเดียวได้ไหมเนี่ยคุณบุ๋ม
Yeah.
ยาย รถกระตุกน้ำยาย
เขาบอกว่าพี่จุ๋มหอบเลย
จะไม่หอบได้ไงฮะไป8 ตัว
ชลมุนวุ่นรักเวอร์ พร้อมพี่จุ๋มยืนหน้ามา
ยาย ยังไง ปึ้งตะบึงเลย เข้าไหม เดี๋ยวเข้าไปด้วยกัน
จริง
เดี๋ยวมันชอบซิ่งอะไรได้เราในวันนี้
อันนี้เขาอะไรไงเขาจะขับรถหรือเขาจะอะไร
ข้าวหลังจะทำไงที่ว่าคุณบุ๋ม จะออกแบบให้เขาเชื่อมหนังท้ายให้เรา ให้มันใส่หมาได้ ทำเป็นกรงหมานะแล้วก็ปิด พอน้ำตามหมามาขับลงน้ำก็ง่ายนึกออกว่า เนี่ยเอาใส่ข้างๆรถกอล์ฟเราเลยข้างหลังรถกอล์ฟออกไป
ไป
เพราะว่าจุดก็ขับได้ ไปค่ะคุณยาย
เดี๋ยวไป เวล
ได้
ฮะ
คุณบุ๋ม
อะไร
ไอ้ผิวหนังเขาเนี่ย
อ๋อมันทำอะไรได้บ้างอะคะ
จะเอา
เนี่ย
แต่ครั้งที่แล้วคุณหมอจ่ายยากิน
เฮ้ยแต่มันดีขึ้นนี่พี่จุ๋ม
แห้งแห้ง
ใช่ไหม
ใช่
แต่แห้งขึ้น
แห้ง
แต่แค่ขนยังไม่ขึ้นถ้าไถขนน่าจะดีเนาะ
เออ
ไม่ถ่าย
คุณพูดออก
ไม่ได้
คุณพูดออก
ไม่ตัดนะคะ
วันนี้อาบน้ำอย่างเดียวแค่ใต้เท้าใต้เท้าท้องก้น
ตัดแค่ เท้าท้อง
ก้น
ก้น
เช็ดหูบีบคลำ
อืม
ใช่
โอเค
หูอย่าให้น้ำเข้า
แต่ รอบที่แล้วแดงกว่านี้
เท่าไหร่ได้ไหม ใช่แต่หูอ่ะ
ดู
อย่าให้น้ำเข้านะ
มัน ใช่
โอเคค่ะบอกช่างให้ระวังหู
ใช่ระวังหูหน่อย
จ้ะพอเสร็จแล้วเราแจ้งนะ ไปดูจ้ะที่ลำไยใช่ไหม
จริงๆจริงๆมีคิวตักอาบได้กี่ตัวคะ
เอาอีกไหมเอามาได้อีก
เออเอาไหมล่ะพี่จุ๋ม
เอาใคร
เอาใครมาอีก
มันเริ่มเหม็นแล้วเปล่า
เหรอ
เออ
ขนมาเลย
เราอยู่ทั้งทีก็อาบไปเลย
ก็ได้นะไปดูไป
ขนมาเลย
คนมาเลย
ต้องให้พ่อเขาแบกมาขึ้นรถแหละหนูไม่มานะ
ไปคุณที่แบบนี้
เออ
แล้วก็ใส่รถก็แบบ
ขนมาเลย
ใส่รถไหนคันนี้เหรอ
ไอ้รถคันนั้นไปไหน
รถคันเล็กดิ
คันเล็กไปไหน
ให้พี่พีทแบกคันใหญ่มาเดี๋ยวหนู จุ่มแบกมาหมด6-8 ตัวเขาบอก
คุณบุ๋มชวนผมก็เป็นคนขับ ท่านคน
เพราะว่าเราอยู่แล้วก็อาบไปเลยไง อ่ะถือไว้นะ รถป๊อปสุดซิ่ง
แบกมาให้หมด8 ตัว
หนูจะมาสัก8 รอบ
โอ้โห
ให้หมาได้ลู่ลม
8 รอบพบจับปุ๊บก็วิ่งออกมาอีกแล้วนะ
ให้พียืนเฝ้า
ให้มันอยู่กับคุณพีทเหรอ
ตัวเล็กก็ไม่ต้องอาบไง หรือจะตัดปะ
จริงค่ะอาหมดทุกตัวไปเลย
หรือว่าไอ้พีมันไม่ต้องตัดขนอยู่ดีอ่ะ
ไม่ต้องค่ะ
เอาไหมล่ะ
ได้หมด
เพราะว่ามันเปียกแล้วเดี๋ยวมันเป็นผิวหนังอ่ะ
ได้หมด
ก็เดี๋ยวเราก็ มาถึงนี่ก็เดี๋ยวพักแอร์แล้วก็เปิดหน้าต่างให้อากาศมันระบายก่อนก็ได้ แฉะแบบ
แบบนี้แหละหน้าฝน
เนาะหรือว่าจะไปคันใหญ่ทีเดียวเหรอ
สนุก คุณพี่สนุกจุ๋มไม่สนุกนะคะ